สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวฮานอยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ศรรามหยั่งเซียนจากเพจเซียนหวยฮานอยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคำนวณสูตรนะครับหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 4 มิถุนายน 63 กันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมมาคำนวณสูตรให้ดูกันเลยนะครับ โดยสูตรเนี่ยที่เราจะคำนวณนะครับใช้ผลฮานอยประจำงวดวันที่3นะครับหรือเมื่อวานเนี่ยเป็นฮานอยปกตินะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยออก 2500นะครับ2500นะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณให้ดูกันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับว่าด้วยนะครับ2นะครับ คูณ หลักพันคือ2นะครับนี่หลักพันคือ2ใส่2นะครับบวก หลักหน่วยนะครับคือ0ครับคือ0ใส่0ครับ บวกด้วย5คงที่ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเท่ากับ9นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคิดสูตรต่อไปกันเลยนะครับ สูตรต่อไปว่า3คูณ หลัก10คือ0ครับ บวกด้วยหลักหน่วยคือ0ครับ บวกด้วย3คงที่ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเท่ากับ3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคิดสูตรต่อไปเลยครับสูตรต่อไปว่าด้วย4คูณหลักพันครับคือ2ครับ บวก หลัก10ครับคือ0ครับ บวกหลักหน่วยคือ0ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเท่ากับ8นะครับ แล้วก็สูตรสุดท้ายครับว่าด้วย5คูณหลักร้อยคือ5ครับ แล้วก็บวกด้วยหลัก10ครับคือ0แล้วก็บวกด้วยหน่วยครับคือ0ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับจะเท่ากับ25ครับ เช่นเคยนะครับเราไม่ใช้หลัก10ครับเราใช้แต่หลักหน่วยเดี๋ยวมาหาเด่นรองกัน ตัวรองเนี่ยให้เอาตัวเด่นเนี่ยบวกด้วย1นะครับบวกด้วย1นะครับ9บวก1เป็น10ใส่0ครับแล้วก็3บวก1เป็น4ครับ8บวก1เป็น9ครับแล้วก็5บวก1เป็น6ครับเราจะได้เด่นรองแล้วนะเดี๋ยวเรามา จับเด่นรองให้ดูกันครับ อันนี้คือเด่นอันนี้คือรองนะครับ เด่นคือ9 3 8 5นะครับ9 3 8 5นะครับส่วนรองของเราคือ0 4 9 6นะครับ0 4 9แล้วก็6นะครับ เดี๋ยวมาจับ2ตัวให้ดูกันนะครับจับ2ตัว ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัว ชุด2ตัวผมให้90นะครับ90นี่90แล้วก็94นะครับ94แล้วก็84นะครับ ลองเลือกจับคู่กันเองได้เลยนะครับ84นะครับ86นะครับนี่ผมให้86ผมจะจับเน้นไขว้นะครับ86ครับ เดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ89ครับ89เด่นจับรองครับเด่นจับรอง89ครับ อะไรต่อดีนะ96ครับ96ครับ96เดี๋ยวเรามา89ไปแล้ว96ไปแล้ว80ครับ80 59ครับ59มา5มั่ง59แล้วก็56ครับ56นี่ใกล้ๆเลย56 56 50ครับ50ครับ54ครับ54ครับ54เดี๋ยวเรามา3มั้งครับ36ครับ36 36 34 34 39แล้วก็30ตามนี้เลยนะครับ2ตัว เดี๋ยวผมมาเน้นเจาะให้เน้นเจาะให้ ผมให้เน้นเจาะนะครับ90นะครับ94 86ครับ84แล้วก็59ครับ50ครับ36ครับ34ครับแล้วก็39ครับ เน้นเจาะนะครับตัวแดงๆนี่คือเน้นเจาะไปเลยนะครับใครชอบเลขไหนเอาไปเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะครับชุด3ตัวชุด3ตัว 3ตัวผมจับเป็น948นะครับ948 395นะครับ395นะครับ แล้วก็869นะครับ869นะครับ แล้วก็อีกตัวละกันครับเป็น563ครับ เอ้ย365 365แล้วก็เป็น9 9 4 6 9ไม่เอา9 3 8แล้วกันครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทาง2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับ จบไปแล้ววันนี้แนวทางโดยผมนะครับศรราม อย่างเซียนนะครับ ศรรามหยั่งเซียนนะครับแนวทางนี้ใช้ได้ทั้ง3นอยนะครับไม่ว่าจะเป็นนอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้แนวทางโดยผมนะครับศรรามหยั่งเซียน ยังไงผมต้องขอฝากติดตามด้วยนะครับช่องทางFacebook นะครับ เพจเซียนหวยฮานอยนะครับช่องทาง Facebook นะครับเพจเซียนหวยฮานอยนะครับแล้วก็กลุ่มรับเลขก่อนใครเลยครับเซียนฮานอย V1 ครับเซียนฮานอย V1 นะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยเซียนหวยฮานอยนะครับเราจะคัดสรรเลขดีๆคำนวณสูตรให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเอาเลขของเราไปใช้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมศรรามหยั่งเซียนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในงวดวันพรุ่งนี้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางครับสวัสดีครับ